สวัสดีค่ะมาพบกับน้องเมย์อีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเมย์มาในรถรุ่น FORD EVEREST TITANIUM Turbo คู่นะคะ 4 สูบ 1,996 cc 213 แรงม้าปี 2019 เป็น 4 wheel นะคะ 7 ที่นั่งไมล์เพียงแค่ 39,000 กิโลเมตรเท่านั้น ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ เป็นตัวที่ใส่เพิ่มเติมเทคโนโลยีไปเยอะมากสำหรับตัวเครื่องแล้วก็ความปลอดภัย เดี๋ยวเรามาดูรูปทรงกันว่าตัวนี้มีอะไรโดดเด่นน่ามองกันให้ดูบ้างนะคะ เริ่มจากกระจังหน้ายังเป็นรูปแบบเดิมอยู่นะคะ ไม่ได้มีอะไรปรับเปลี่ยนมากมาย เดี๋ยวเราไปที่ไฟกันบ้างค่ะ ไฟตัวนี้มาในระบบ HID นะคะ เป็นตัวเปิดปิดและปรับไฟต่ำไฟสูงอัตโนมัติกันเลยค่ะ ไปที่ล้อนะคะ ตัวนี้ล้อขอบ 20 นะคะ 265 50 R 20 Max Two Tone นะคะ แม็กสวยมากเข้ากับตัวรถโฉบเฉี่ยวเข้าไปอีกค่ะ มาที่กระจกมองข้างกันบ้าง กระจกมองข้างนั้นมีไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็ มีตัว เซ็นเซอร์สำหรับจับรถในมุมอับด้วยนะคะ เป็นพับปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ เรามาดูด้านในของตัวรถกันบ้างนะคะ ตัวนี้มาด้วยระบบ push start นะคะ และมาด้วยจอ TFT 4นะคะ ขนาด 4.2 มาด้วยแบบหน้าจอแบบคู่นะคะ มาพร้อมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายเป็นปรับมัลติมีเดีย ด้านขวาเป็นปรับ cruise control ของตัวรถต่างๆนะคะ กระจกมองหลังเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะคะ มาพร้อมจอขนาด 8 นิ้วทัชสกรีน สามารถเชื่อมต่อ แอปพลิเคชันต่างๆ ได้มากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ถึง 2 เครื่อง สามารถเชื่อมต่อ Apple Pay ได้นะคะ และมี Navigator มาให้เรียบร้อยเลยค่ะ ด้านแอร์นะคะ เป็น Dual Zone อัตโนมัติและแยกอิสระซ้ายขวาค่ะ ระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ อัตราเร่งดีและช่วยประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะมีโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อมาให้ด้วยนะคะ เพื่อพาคุณฟันฝ่าไปได้ทุกอุปสรรคของทุกสภาพบนท้องถนนเลยค่ะ และมีระบบบล็อกเฟืองท้ายมาให้ด้วยนะคะยังมีความพิเศษตรงที่มีระบบการเตือนการชนด้านหน้าด้วยนะคะ มีระบบควบคุมความเร็วในขณะที่กำลังขับรถเพื่อเว้นระยะห่างค่ะ มีระบบตรวจจับรถในมุมบอดด้วยนะคะ แล้วก็ที่เป็นไฮไลท์ก็คือมีระบบถอยจอดอัจฉริยะโดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยด้วยค่ะ เรามากันที่เบาะกันบ้างนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ดูแลง่ายนั่งสบายและเป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่เลยค่ะ คู่หน้าเลย ตัวนี้มีถุงลมทั้งหมด 7 จุดนะคะ ปลอดภัยหายห่วง ทั้งกระทั่งผู้โดยสารและคนขับรถด้วยนะคะ มีซันรูฟนะคะ เพื่อให้มองเห็นทิวทัศน์ด้านบนด้วยค่ะ ปุ่มนี้นะคะ และไฮไลท์ของรถคันนี้นะคะ ก็คือการถอยเข้าจอดเทียบข้างอัตโนมัตินะคะ โดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะว่าการถอยจอดเทียบข้างโดยไม่จับพวงมาลัยนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
ที่สำคัญคือไฮไลท์ของรถคันนี้นะคะ ก็คือเปิดปิดฝาท้ายอัตโนมัติด้วยปลายเท้าของคุณเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชมกันดูนะคะ แบบนี้นะคะ ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ
ดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ท้ายนะคะจะมีกล้องหลังให้นะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ ว่าข้างในจะกว้างมากไหมนะคะ ตัวนี้เบาะที่แถวที่ 3 นะคะ สามารถพับเก็บได้ไฟฟ้านะคะ
เป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะตัวนี้ แบบนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถตัวนี้ 7 ที่นั่งสำหรับคันนี้ที่เมย์มานำเสนอ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนนะคะสำหรับคนที่รักการเดินทางครอบครัว หรือเป็นสาย activity หรือว่าเป็นสายตั้งแคมป์ เหมาะมากนะคะ เพราะว่า เดินทางได้หลายคน ปลอดภัย ขับขี่สบาย แถมยังจุของได้มากอีกด้วยค่ะ แล้วถ้าคุณสนใจรถคันนี้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0818942353 ค่ะ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ 0818942353 ค่ะ หรือว่าคุณอยากได้มองรถคันอื่น อยากเป็นคันอื่น อยากเป็นรุ่นอื่น สไตล์อื่น สเปคอย่างอื่น เรามีแคตตาล็อกให้คุณเลือกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ของเรานะคะ search คำว่ารถมือ 2 วิชิตทวียนตการนะคะ เจอทันทีค่ะ เต็นท์ของเราตั้งอยู่ 3 แยกถ้ำเสือนะคะ สามารถมาได้ตลอดเวลาและเดินทางง่ายมากค่ะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอน้องเมย์ใหม่นะคะ คลิปนี้ขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ